เขาจะกระโดดตุ้งติงตุ้งติงเนี่ยค่ะแล้วก็มันขึ้นมาเลยว่าเราอะประจำเดือนเราอะมาปกติแล้วอะข้าพเจ้าเอวารินนะคะ ก็จะมาเป็นคำพยานถวายเกียรติให้พระเจ้าคือ เมื่อก่อนนะคะข้าพเจ้า ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะถ้าประจำเดือนมาสักไม่มาสัก 2-3 เดือนเนี้ยเขาก็คิดว่าท้องเนี้ยค่ะข้าพเจ้าแต่งงาน <laughs> ข้าพเจ้าก็เลยไปตรวจเนี้ยค่ะแต่เขาบอกว่าร่างกายเราปกติแต่ว่าเขาก็แปลกเหมือนกันว่าทำไมประจำเดือนเราไม่มาซึ่งเมื่อก่อนอ่ะมัน3 เดือน6 เดือนเนี่ยค่ะแล้วก็ถึงจะมาเนี่ยค่ะแล้วก็ข้าพเจ้าก็ลืมไปเลยว่าตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าก้าวมาอยู่ที่เนี่ยก็ถามพระเจ้าตลอดว่าพระเจ้าค่ะลูกมีอะไรที่พระองค์แบบล้างลูกหรือเปล่าเนี่ยคู่ที่ผ่านมาค่ะแล้วข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีมากๆเลยแล้วก็ข้าพเจ้าไปเข้าน้ำแล้วข้าพเจ้าก็โดดตุ้งติงตุ้งติงเนี่ยค่ะมันขึ้นมาเลยว่าเราอะประจำเดือนเราอะมาปกติแล้วอะคือตั้งแต่ก้าวเข้ามาคือแบบมาอยู่ในคริสตจักรเนี่ยคือข้าพเจ้าประจำเดือนคือมาตรงเวลาตลอดนอกจากข้าพเจ้าจะวางมือตัวเองบอกว่าพระเจ้าขาลูกจะไปค่ายนะแล้วพระเจ้าก็จะเปลี่ยนเลยแล้วค่าย3 ครั้งที่ข้าพเจ้าไปอ่ะข้าพเจ้าไม่ได้ประจำเดือนข้าพเจ้าไม่ได้มาเพราะข้าพเจ้าบอกพระเจ้าขาเวลาลูกไปอ่ะลูกอยากเต็มที่อ่ะลูกไม่อยากปวดท้องไม่อยากจะอะไรเลยเนี่ยลูกขอประกาศเลยวันนี้นะมาซึ่งข้าพเจ้าอ่ะกลับมาจากค่ายอ่ะประจำเดือนก็มาถ้าข้าพเจ้าบอกว่าพระเจ้าขาขอแบบมันหมดก่อนนะมันก็หมดก่อนเงี้ยแล้วเราค่อยไปอย่างเงี้ยแล้วเพราะเราไปก็แบบเป็นคนที่เต็มที่อ่ะที่แบบมาอยู่ที่เนี่ยแล้วข้าพเจ้าบอกว่าพระเจ้าค่ะลูกลืมไปอ่ะลูกไม่ได้ถวายเกียรติกับพระองค์อ่ะพระองค์รักษาลูกแล้วอ่ะแล้วทำไมลูกลืมไปเลยว่าพระองค์อ่ะรักษาลูกในเรื่องของการที่ลูกเป็นประจำเดือนทุกวันนี้มันมาปกติคือปกติจะเป็นคนที่เราจะเวลาเรามาใช่ไหมเราจะขีดไว้อย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตัวเราเองอ่ะเรามาตรงหรือเปล่าเนี่ยค่ะพอเราไปดูเนี่ยมันตรงตามที่เราขีดไว้เลยแล้วก็มันเป็นไปตามที่เราประกาศเลยพระเจ้าค่ะลูกจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะก็เลยบอกว่า จริงๆคือส่วนตัว เชื่อว่าสิ่งที่เราประกาศออกมามันจะเป็นไปตามที่เราพูดวันนี้ก็เลยอยากจะมาถวายเกียรติพระเจ้าค่ะที่พระเจ้ารักษาในเรื่องของการที่ข้าพเจ้าเป็นปกติแล้วค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ